วิธีเลือกกั้งและกุ้งสดๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มีวิธีการเลือกกั้งสดๆนะคะ หรือกุ้งก็ได้นะคะ ใช้วิธีการเดียวกันเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้สังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกั้งหรือกุ้งนะคะ หัวกับลำตัวเขาต้องติดกันนะคะ หัวต้องไม่หลุดจากลำตัวนะ ให้สังเกตที่ตาของเขาเลยล่ะค่ะ ตาเขาต้องใสนะคะ ครีบและลำตัวนะคะ ก็ต้องใสเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเป็นกุ้งนะคะ ครีบและหางเขาต้องเป็นสีชมพูนะ ให้สังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกั้งหรือกุ้งนะคะ หางเขาต้องไม่หลุดออกจากลำตัวเช่นกันค่ะ ให้เอามือลองจับดูที่ลำตัวนะคะ เนื้อเขาต้องแน่นและแข็งค่ะ เนื้อต้องไม่เละนะคะ ถ้าเป็นกุ้งนะคะ ดวงตาของกุ้งเขาต้องใสนะ ถึงเป็นกุ้งที่สดค่ะ ให้เราสังเกตดูนะคะ ลำตัวเขาต้องใสๆนะคะ เนื้อเขาก็ต้องใสเช่นกันค่ะ เนื้อไม่ขุ่นนะคะ เนื้อต้องแน่นและไม่เละค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้กั้งหรือกุ้งที่สดพร้อมรับประทานแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ